กรวยจราจรใช้สำหรับเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน ให้เกิดความระวังในการใช้ช่องทางการจราจร เช่น เป็นเขตก่อสร้างหรือแจ้งว่าทางด้านหน้ามีอุบัติเหตุ แบ่งหรือรวมช่องทางการจราจรบนถนน เมื่อมีการจัดช่องทางการจราจรแบบที่ต้องใช้ความระมัดระวัง เช่น ด่านตรวจของตำรวจ เขตพื้นที่ในการทำงาน เขตก่อสร้าง เขตห้ามเข้า ทางเข้าออกพื้นที่อันตราย หรือเพื่อความสวยงาม จัดเส้นทางเดินรถ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งภายในและภายนอกอาคาร บริษัท โอ ที Intertrade จำกัด ผลิตและจำหน่ายกรวยจราจร กรวยจราจรมีสีสันสดใส ผลิตจากวัสดุ EVA ทับไม่แตก ติดแถบสะท้อนแสงมองเห็นได้ชัดเจน ทั้งกลางวันและกลางคืน มีทั้งแบบมาตรฐาน และสามารถผลิตตามความต้องการของลูกค้าได้ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัย นอกจากนี้ทางบริษัทยังมีบริการงานสกรีน งานไดคัท สามารถสั่งผลิตได้ตามความต้องการ เพิ่มโลโก้ เพิ่มชื่อบริษัท เพื่อเพิ่มความเป็นอัตลักษณ์ของบริษัทลูกค้าได้ และนี่คือตัวอย่างผลงานที่ผ่านมาของเรา จะเห็นได้ว่ามีหลายบริษัทหลายหน่วยงานเลือกใช้บริการจากทางเรา ลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการสอบถามสินค้า สามารถติดต่อได้เลยตามคอนแทคนี้ค่ะ One Stop Safety Solution ประหยัดปลอดภัยและความอุ่นใจเลือก โอ ที Intertrade ดูแลคุณ